ครับสวัสดีครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับวันนี้ ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองครับสิงหานะครับ ก็ วันนี้ก็ถ้าเป็นคนจีนก็เป็นวันไหว้นะครับผมเองก็มีโอกาส เอ่อเช้าก็มาดูแลไก่นะครับวันอาทิตย์นะครับวันว่างๆอากาศดีๆนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดนะครับถึงกับเกี่ยวกับประโยชน์ของใบประวัตินะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้หมายความ <coughs> โทษนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าซุ้มไหนฟาร์มไหนเนี่ย ไม่ได้ทำกิฟปีก ไม่ได้ทำใบประวัติ ไม่ได้หมายความว่า ไม่ถูกต้องหรือไม่โอเคนะครับไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นแนวทางที่ตัวผมเองเนี่ย พอที่จะทำได้นะครับแล้วก็ ตัวผมเอง มีความประสงค์อยากจะได้ข้อมูลแบบนี้เก็บไว้นะครับอันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้เก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยไว้ในคอมนะครับ สิ่งที่ สามารถเก็บข้อมูลได้ก็คือเป็นในส่วนของลูกค้านะครับแล้วก็ ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย เพิ่งทำฟาร์มได้ไม่นานนะครับปีกว่านะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะเก็บข้อมูลแล้วก็เพื่อมาพัฒนาแนวทางที่ผม เชื่อว่าดีนะครับหรือจินตนาการที่คิดว่าจะออกมาดีนะครับก็ต้อง ต้องบวกกับ ผลลัพธ์นะครับออกมาว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นไหมเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าประโยชน์ของใบประวัติมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับนะนี่เป็นใบประวัตินะครับเป็นใบประวัติของทองประเสริฐฟาร์มนะครับก็ รายละเอียดที่ผมลงเนี่ยก็ คือบางบางบางซุ้มฟาร์มก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันนะครับแต่ส่วนของผมเองเนี่ยผมก็จะมีสายพันธุ์นะครับต้นกำเนิดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับวันที่เกิดวันที่ทำวัคซีน เพศนะครับแล้วก็รหัสกิปปีกนะครับ ผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับว่า แนวทางหรือวิธีการหรือข้อมูลที่ผมได้ตรงนี้เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ สายพันธุ์นะครับก็ ของผมมันก็เป็นก่อยงอนพัฒนานะครับ แล้วก็ต้นกำเนิดก็ทองประเสริฐฟาร์มนะครับพ่อพันธุ์นะครับ ก็ แล้วแต่ ลูกตัวไหนที่เราแบ่งปันไปนะครับ จะเป็นพ่อพันธุ์ตัวไหนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับคือตัวผมเองเนี่ยทำลูกไก่แบ่งปันใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ย สิ่งที่ผมเนี่ย นำเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับแน่นอนครับทุกซุ้มทุกฟาร์มนะครับย่อมที่จะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่คิดว่าดีนะครับนำเข้ามาพัฒนานะครับด้วยหลักการหรือแนวทางของแต่ละซุ้มฟาร์มเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็เรื่องสายพันธุ์เรื่องกระดูกโครงสร้างเรื่องแผลที่ชอบเรื่องลักษณะเชิงชนที่แต่ละซุ้มฟาร์มต้องการมาพัฒนานะครับ มันเป็นแนวทางของแต่ละซุ้มฟาร์มไม่มีถูกผิดนะครับ เมื่อ ซุ้มฟาร์มแต่ละที่นะครับมีแนวทางที่ชัดเจนที่จะพัฒนานะครับ ก็นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาพัฒนานะครับคำว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาพัฒนาเนี่ย ลูกไก่หนึ่งตัวที่เราแบ่งลูกค้าไปนะครับ ก็พ่อพันธุ์ชื่ออะไรแม่พันธุ์ชื่ออะไรนะครับก็วันที่เกิด วันที่ทำวัคซีนหรือเพศกิ๊บปีกที่เราติดไปนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยผมเองเนี่ยไม่ได้เก็บ ลูกทุกคอกทุกแม่ไว้ทุกพ่อทุกแม่ไว้นะครับก็จะไม่รู้ว่าการจ่ายลูกหรือแนวทางการพัฒนาเนี่ยออกไปด้านใดนะครับ เอฟ ซี บางท่านที่แบ่งปันไปนะครับก็จะส่งข้อมูลกลับมานะครับผมก็จะถามกลับไปว่าตัวนี้เป็นลูกใครนะครับถ้ารู้ว่าพ่อพันธุ์เป็นตัวไหนก็จะถามต่อว่าแม่พันธุ์เนี่ย เป็นตัวไหนนะครับเป็นสายไหนเป็นแม่พันธุ์ตัวไหนเพราะอะไรครับเพราะผมจะได้รู้ว่า ถ้าลูกไก่ออกมาดีนะครับตรงตามแนวทางจินตนาการที่เรา ตั้งใจจะพัฒนาไว้นะครับเราจะได้รู้ว่าแม่นี้ใช้ได้พ่อนี้ใช้ได้เพราะอะไรครับเพราะหลังจากนี้ต่อไปนะครับผมมีแนวทางว่าจะทำไก่หนุ่มไก่สาวแบ่ง แม่พันธุ์ที่ จ่ายลูกออกมาเนี่ยไม่มีข้อมูลว่าจ่ายลูกดีเนี่ยผมก็จะไม่กล้าพัฒนาเป็น ไก่หนุ่มไก่สาวแบ่งปันนะครับคำว่าไก่หนุ่มไก่สาวเนี่ยไม่ได้หมายความว่า พ่อนี้แม่นี้จ่ายลูกออกมาผมเช็คได้ว่าดีแล้ว แล้วเอาไปทำเนี่ย จะออกมาเป็นไก่หนุ่มไก่สาวที่ดีไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับแต่มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผิดพลาดน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้นะครับว่าแม่นี้เนี่ยกับพ่อนี้จ่ายลูกมาดีหรือเปล่านะครับแล้วเราไปทำไก่หนุ่มไก่สาวนะครับ มันอาจจะเสียเวลา เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ กับผลลัพธ์ที่ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะเราไม่รู้นะครับว่าแนวทางที่เราเนี่ยพัฒนาอยู่มันใช้ได้จริงไหมแต่ถ้าเรามีใบประวัตินะครับแบ่งปันให้ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ได้ แบ่งปันลูกไก่ของผมไปผมจะมีใบประวัติให้หมดนะครับเพื่ออะไรครับ อย่าง สิ่งที่ผ่านมานะครับลูกค้าก็จะแจ้งว่าพ่อนี้แม่นี้นะครับผมเองก็จะรู้นะครับว่าพ่อนี้แม่นี้เนี่ยแนวทางการพัฒนาเป็นแบบไหนนะครับตรงตามจินตนาการที่ผมชอบไหมนะครับก็วันนี้นะครับมาพูดถึงความสำคัญของใบประวัตินะครับ ในมุมมองของผมนะครับความสำคัญนะครับมันเป็นแนวทางเพื่อให้ผมเนี่ยได้พัฒนาไปถูกทางนะครับในการที่จะนำเข้าสายพันธุ์มือเพื่อพัฒนานะครับ แล้วก็เช็คได้ว่า พ่อแม่พันธุ์นะครับจ่ายลูกออกมาผลงานเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็จะได้รู้ว่าไก่ตัวนั้นเนี่ยเมื่อท่านเนี่ยได้แบ่งปันไปแล้วออกมาดีใช้งานได้นะครับท่านจะได้เอาไปเข้ากับสายที่ท่านพัฒนาตามจินตนาการของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น out breed in breed line breed นะครับหรือ cross breed ก็แล้วแต่ท่านนะครับที่ต้องการนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ ถ้ามีใบประวัติหรือแนวทางที่ชัดเจนที่มาที่ไปท่านก็จะพัฒนาไปในทิศทางที่ท่านต้องการได้แบบถูกต้องและชัดเจนที่สุดนะครับ วันนี้ก็มาพูด ถึงความสำคัญของใบประวัตินะครับ ที่ เราจะได้นำมาเป็นประโยชน์หรือแนวทางในการพัฒนานะครับก็วันนี้ขอจบแค่นี้นะครับว่างๆนะครับมาทำคลิปสาระให้ เอฟ ซี แบ่งปันกันนะครับก็ฝากติดตามสามช่องทางนะครับก็เป็น ทองประเสริฐฟาร์มนะครับทองประเสริฐไก่เชื่อมพัฒนานะครับแล้วก็ ทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกราะพัฒนานะครับ Facebook นะครับก็ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่ครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับกับข้อมูลดีๆกับความสำคัญของใบประวัตินะครับสวัสดีครับ